เคลมโบเดียแม่ ชื่อนี้นะคะไม่ได้มาเพราะว่าโชคช่วยนะคะแต่มาจากพฤติกรรมการเคลมของประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยนะคะการเคลมนี้นะคะทำให้บานปลายกลายเป็นสถานการณ์ระดับประเทศและจนวันนี้ก็ยังไม่จบไม่สิ้นนับวันก็จะเคลมหนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆก็เลยอยากจะมารวบตึงผลงานการเคลมของชาวเคลมโบเดีย มาดูกันนะคะว่าเขมรเนี่ยเขาเคลมอะไรกันบ้างใครสนใจอยากรู้เลขเข้ามาวันนี้เทย่าจะเคลมเอ้ยเล่าให้ฟัง สวัสดีค่ะพบกับเทย่าและ The World Echo เราจะมาย่อโลกไว้ในมือคุณค่ะแต่ก่อนที่เราจะเริ่มนะคะตามกฎกติกามารยาทเลยนะคะว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มาใหม่นะคะอย่าลืมช่วยสนับสนุนรายการของเราด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ก่อนหน้าที่กัมพูชาจะเคลมมวยไทยเป็นกุนขแมร์นะคะก็เคลมหลายสิ่งหลายอย่างแบบไม่บรรยะบรรยังกันเลยค่ะโดยเฉพาะช่วงไหนนะคะที่คนไทยโด่งดังเป็นที่รู้จักของชาวโลกแล้วแล้วก็เนี่ยนะพี่เคลมโบเดียนะคะเขาก็จะรีบแปะเลยแปะธงชาติของตัวเองเพื่อเคลมทันทีค่ะเรามาดูกันที่หมวดบุคคลก่อนเลยนะคะว่าใครคือคนแรกที่โดนเคลมก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะคนแรกที่โดนเคลมนั้นก็คือน้องลิซ่าแบล็คพิงค์ของเราน้องนะคะก็โดนเคลมหนักมากก็เพราะว่าลิซ่าเนี่ยเขาไปใส่ชุดไทยประยุกต์แล้วก็มีปราสาทหินที่เป็นฉากหลังใน เอ็ม วี อันนี้ก็ไม่ค่อยน่าแปลกใจนะคะก็เพราะว่าบ้านน้องลิซ่าเนี่ยเขาอยู่จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นดินแดนปราสาทหินอย่างที่เราทุกๆคนก็ทราบกันใช่ไหมคะน้องเขาก็เลยเอาสัญลักษณ์บ้านเกิดเมืองนอนของเขาเนี่ยไปใส่ลงใน เอ็ม วี ของเขาปรากฏว่า เคลมโบเดียปากป้ายเลยจ้าว่าลิซ่าแบล็คพิงค์นั้นคือชาวเขมรที่แท้ทรูอีกคนหนึ่งนะคะที่โดนเคลมนั่นก็คือพี่บัวขาวบัญชาเมฆนะคะผิวนี่คล้ายๆพี่เทอยู่นิดๆนะคะ <laughs> พี่บัวขาวนะคะเป็นนักมวยขวัญใจชาวไทยของเรานี่แหละซึ่งเขมรนะคะก็เคลมกันไปนะคะว่าพี่บัวขาวนั้นน่ะเป็นคนเขมรแท้ๆเอาอีกแล้ว แถมเนี่ยนะคะไปเรียนกุนขแมร์ก่อนแล้วก็ถึงจะไปเรียนมวยไทยโอ้โหยห้วย อีหยังวะ พี่บัวขาวนะคะก็ออกมาบอกนะคะว่าตัวเองนั้นนะคะเป็นคนไทยเชื้อสายกุย กุยค่ะไม่ใช่กูกุย พี่บัวขาวก็ไม่ได้เป็นเขมรเด้อแถมยังแยบหมัดเด็ดกลับมาอีกนะคะว่ากัมพูชาเนี่ยนะช่วยจ่ายค่าตัวให้ค่อยด้วยเด้อพี่บัวขาวเนี่ยเขาไปชกที่เขมรนะคะค่าตัวเขาเนี่ยสองล้านสองแสนยังไม่ได้ยอมจ่ายสักทีโอ้ยทำไมเป็นแบบนี้ล่ะคะพี่เขมรงานนี้นะคะสงสัยเลิกลักกันทั้งชาติแล้วจ่ายเธอสองล้านสองแสนเองเห็นแวบๆเหมือนกันนะคะว่ามีการแปะรูปท่านผู้ว่าชัชชาติผู้ว่ากทมแล้วบอกว่านี่คือชายชาวเขมรในกรุงเทพโอ้โห วางถุงกาวกันบ้างเถอะไม่ไหวจะหาถ้าไม่วางถุงกาวนะจะไปหันหิ้วถุงแกงแบบผู้ว่าก็ได้นะ ไม่เมาแล้วก็ไม่หลอนด้วยนะคะนอกจากจะเคลมคนดังแล้วนะคะก็ยังเคลมเรื่อยเปื่อยทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> มาดูหมวดศิลปะวัฒนธรรมกันบ้างนะคะเพราะถูกเคลมหนักมากเราเริ่มต้นที่โขนค่ะกัมพูชานะเขาเคลมกันนะคะว่าไทยเนี่ยขโมยโขนมาจากกัมพูชาค่ะแต่แบบเดี๋ยวนะคือถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะคะไทยต่างหากนะคะที่ส่งครูโขนครูละครไปฝึกให้กับกัมพูชาหลังยุคเขมรแดงก็เพราะว่าพอพจน์เนี่ยเขาสั่งฆ่าปัญญาชนหมดประเทศ แล้วคือจะเหลือวัฒนธรรมอะไรมาถึงรุ่นนี้คะพี่เขมรจากโขนนะคะก็มาชุดไทยค่ะไม่ว่าจะเป็นชุดไทยแบบไหนก็ถูกเคลมเป็นชุดประจำชาติของกัมพูชาไปแล้ว อันนี้นะคะก็ยาวยันไปถึงเทศกาลสงกรานต์ของบ้านเราซึ่งเรื่องนี้นะคะจริงๆแล้วก็ถือเป็นวัฒนธรรมร่วมนะจริงๆแล้วก็ไม่ควรเลยนะคะที่จะมาเคลมกันง่ายๆ การฉลองสงกรานต์เนี่ยนะคะเขาฉลองกันทั่วทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะไม่ว่าจะเป็นเมียนมาเอ่ยกัมพูชาลาว ยาวไปจนถึงจีนทางตอนใต้การเคลมสงกรานต์ของกัมพูชานะคะเขาก็บอกว่าแต่ก่อนนั้นเนี่ยใช้คำว่าโจรชนำสมัยแต่ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นคำว่าสงกรานต์ แต่การเคลมที่เป็นเรื่องเป็นราวและสร้างความร้าวฉานนั้นก็คือการเคลมมวยไทยเป็นกุนขแมร์ค่ะในกีฬาซีเกมหนนี้นะคะซึ่งกัมพูชานั้นได้เป็นเจ้าภาพหนแรกในรอบหลายสิบปีเรื่องนี้นะคะก็ทำให้ชาวไทยนั้นงงหนักมากก็เพราะว่าใช้กติกานั้นแบบมวยไทยแต่เปลี่ยนชื่อเป็นกุนขแมร์แถมนะคะมีราคาคุยว่าเป็นเชิงมวยที่ร้ายกาจมากจนฆ่าสิงโตได้หมดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เดี๋ยวนะ แถวบ้านเราได้มีสิงโตด้วยหรอ คือเท่าที่เห็นนะคะ เห็นมีอยู่ตัวเดียวก็อยู่ที่สิงคโปร์นั่นแหละ ที่เขาเรียกว่าเมอร์ไลออน หรือไอที่เขาเรียกกันนะคะว่าเป็นสิงโตตัวสุดท้ายที่ว่ายน้ำข้ามอ่าวตังเกียไปสิงคโปร์ ล่าสุดค่ะ มีการเคลมการสักยันต์และมงคลสวมหัวนักมวยไทยว่ามาจากกัมพูชา โอ้ย เพลีย เพลียมาก เคลมกันทุกหมวดหมู่ แม้กระทั่งของกินนะคะ ทัวร์เนี่ยเพิ่งลงทูตอังกฤษประจำเขมรคือมิสเตอร์ดอมินิกวิลเลียมส์นะคะ ไปหมาดๆเลย ก็เพราะว่าคุณพี่ดอมินิกเนี่ย แกบังอาจไปช่วยกัมพูชาเคลมค่ะว่าขนมไทยนั้นเป็นขนมกัมพูชา ปรากฏว่าเดาไม่ยากค่ะ ง่ายนิดเดียวค่ะ ทัวร์ไทยลงเต็มที่ <laughs> เรื่องนี้นะคะ ชาวเรานั้นสามัคคีแบบไม่มีแบ่งสีแบ่งค่ายเลยค่ะ ทุกคนนั้นพร้อมใจลงถล่มท่านทูตจนต้องออกมาดริฟแถแล้วก็ปิดคอมเมนต์ไป ดื้อๆอ่าก็ไม่ค่อยแปลกใจนะคะ นอกจากขนมกะทิทั้งหลายจะถูกเคลมแล้วนะคะ ข้าวเหนียวมะม่วงกับทับทิมกรอบ ซึ่งติดเป็นอันดับขนมอร่อยที่สุดในโลกจากการจัดอันดับของสื่ออเมริกานะคะ ตอนนี้ปรากฏว่าถูกเคลมทันทีค่ะ ไม่ต้องสงสัยค่ะว่าอาหารจานเด็ดอย่างผัดไทยจะโดนไหม แน่นอนเลยค่ะ โดนเคลมไปเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน โอ้โห เขาตั้งชื่อนะคะว่าผัดไทย เขาก็ว่าผัดไทย ผัดไทยก็ชัดเจนนะ ผัดไทย ดูปากพี่เทค่ะ ผัดไทยค่ะ ผัดไทยจะเป็นของเขมรจริงๆหรอ หนังไทยยอดนิยมก็โดนเคลมไปหมดเหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบุพเพสันนิวาสทั้งภาคหนึ่งและก็ภาคสองนะคะ แต่หนักไปกว่านั้นก็คือโปสเตอร์หนังบุพเพสันนิวาสภาคสองเนี่ยเขามีดอกลำดวนนะคะ เคลมโบเดียมาเลยค่ะพี่ แกเคลมทันทีเลยนะคะว่าดอกลำดวนนั้นคือดอกไม้ประจำชาติกัมพูชา เอาสิ ยาวไปไหม ดูพี่แกไม่ค่อยจะย่อท้อกับการเคลมใดๆเลยนะคะ แต่ไอ้ที่หัวเราะไม่ได้ ร้องไห้ไม่ออกเนี่ยนะคะ น่าจะเป็นเรื่องของการเคลมช้างที่เขาใหญ่ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็มีคลิปไวรัลช้างที่เขาใหญ่เนี่ย ที่เขาออกมายืนดักรอรถบรรทุกอ้อยริมถนน จากนั้นก็น้องเขาก็ใช้งวงเนี่ยโบกให้หยุด แล้วก็ดึงอ้อยออกมากินอย่างสบายใจ ซึ่งชาวโลกเขาก็ชอบใจแชร์กันสนั่นกันไปทั่วเลยนะคะ เคลมโบเดียอ้อจัดให้เคลมโบเดียมาทันที เขามาไม่มามือเปล่าค่ะ เขามาแล้วก็เอาธงแปะไว้แล้วก็บอกว่าช้างของกัมพูชานั่นเองแหละค่ะ แม่ ป้ายเอ่ยอะไรเอ่ยก็เป็นภาษาไทยชัดๆนะยังกล้าเนียนอีกนะโอ้โหสุดยอดจริงๆแล้วช่วงนี้นะคะที่มีการเปิดประเทศเนี่ยนักท่องเที่ยวชาวจีนเขาก็มาไทยกันเพียบเลยโดยเฉพาะเน็ตไอดอลจีนสาวๆสวยๆก็เลยเกิดเทรนด์ฮิตในการใส่ชุดนักเรียนถ่ายรูปกับสถานที่ท่องเที่ยวในไทยโอ้เอาล่ะกัมพูชานั้นไม่รอช้าค่ะหันมาเคลมทันทีนะคะว่ากลุ่มสาวจีนในชุดนักเรียนไทยพวกนี้คือสาวเขมรโอ้โหของเขมรก็แน่นะวิ <laughs> เมื่อกล้าเคลมนะคะก็ต้องกล้ารับผลที่ตามมาแรงงานกัมพูชาปากแจ๋วรายหนึ่งนะคะเขาได้ไลฟ์สดโวยวายเลยค่ะว่าคนไทยนั้นจะอะไรกันนักหนาก็แค่มวยไทยเป็นชื่อกุนขแมก็แค่นั้นเองถ้าเรื่องมากนักนะคะก็ไม่ต้องส่งนักมวยไทยไปแข่งที่กัมพูชาไม่มีไทยก็อยู่ได้บลาบลาบลาพูดเข้าไปสุดท้ายว่าไงรางวัลปากแจ๋วของพี่นะคะด้วยการโดนนายจ้างไทยไล่ออกหลังไลฟ์สดนั่นเองเฮ้ยขอแสดงความเสียใจนะคะขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งค่ะแต่นะคะแรงงานเขมรบางคนที่ทำงานในไทยนั้นเขาก็ออกมาขออ้อนวอนว่าหยุดได้แล้วเรื่องการเคลมเพราะมันทำให้แรงงานกัมพูชาที่อยู่ในไทยนั้นอยู่ลำบากมากอันนี้นะคะเทย่าก็เห็นใจอยู่เช่นกันค่ะไม่รู้นะคะว่าการวิวาทะและก็การเคลมนั้นจะจบลงเมื่อไหร่แต่ที่แน่ๆนะคะหากกัมพูชายังไม่จบยังไม่หยุดแล้วก็ยังเคลมต่อไปเรื่อยๆนะคะก็คงจะไม่ใช่เกิดผลดีแน่ต่อประเทศของตัวเองอย่างแน่นอนซึ่งงานนี้นะคะก็อาจจะลุกลามบานปลายจนกลายเป็นบาดแผลร้าวลึกในระดับประเทศในอนาคตเพื่อนๆคิดว่ายังไงคะสำหรับเทย่านะคะก็คิดว่าเป็นไปได้นะคะเพราะว่าคนที่เคลมบางคนก็เคลมแบบไม่ได้คิดอะไรมากเอาให้มันสะใจกันไปเลยโดยก็ไม่ได้คิดกันนะคะว่ามันจะส่งผลกระทบมากน้อยแค่ไหนมันจะบานปลายไปแค่ไหนเพื่อนชาติเดียวกันเขาจะว่ายังไงอย่างน้อยนะคะคนไทยณตอนนี้เนี่ยก็เริ่มลังเลกันแล้วว่าเฮ้อรู้สึกดีไหมกับเขมรอยากไปเที่ยวไหมเขมรอะไรแบบนี้นะคะสำหรับเทย่านะคะคงจะต้องบอกว่าเบาได้เบานะคะค่อยๆนะคะค่อยๆคิดให้ดีๆเคลมดีไหม <laughs> ยังไงก็นึกถึงอนาคตของพวกเราบ้างนะคะเป็นพี่น้องกันก็ยังไงก็เบาได้เบานะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็คือข้อมูลการเคลม แล้วก็ข้อมูลที่เรามีให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง น่าสนใจไหม ถ้าน่าสนใจนะคะ ก็ช่วยกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ เผยแพร่ช่องของเรานะคะ เพราะว่าช่องของเรานั้นยังเป็นน้องใหม่อยู่เลยนะคะ อยากจะให้ทุกๆคนนี้มาติดตามนะคะ เพราะว่าเรายังมีสาระของโลกใบนี้นะคะ ที่น่าสนใจรออยู่ทุกๆวันเสาร์เลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากรู้ อยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะ ส่งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้นะคะ แล้วเราจะหาข้อมูลเกี่ยวกับโลกของเรานะคะ เรื่องที่น่าสนใจนะคะ โดยเฉพาะทางนู้นเลยฝั่งอเมริกาเนี่ย ทางทีมเรานั้นปึกมากเรื่องข้อมูล สนใจอะไรยังไงนั้นอย่าลืมติดตามช่องของเรา สำหรับเสาร์หน้านั้นจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ หนึ่งทุ่มตรงเทย่าจะกลับมาตามเวลานี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้เทย่าต้องไปก่อน พบกันเสาร์หน้าเวลาเดิม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ